อร่อยพอคำ
จะไปเปิดร้านที่ลาวเมื่อไหร่ครับ
นี่แปลกใหม่เพื่อน นี่มาใหม่เพื่อนมาใหม่
จ้า
มีไส้ข้างใน
ค่ะ นี่นะคะมีถุงไข่มีไส้นะคะ
20 บาทเพื่อน
ค่ะ20 บาท ชิมได้นะคะ
ลูกค้าชิมได้เลยครับลูกค้าชิมได้ครับ
ค่ะ20 บาทเลยค่ะลูกค้าชิมก่อนได้นะคะ มีไหมเลยสตรอเบอรี่ค่ะ
เพื่อนตัวใหม่มีไส้นะ เนี่ยแปลกใหม่นะเพื่อน20 บาทเอง คุ้มค่ามากเพื่อน มีไส้อะไรบ้างครับเนี่ย
ค่ะมีสตรอเบอรี่ค่ะใบเตยแล้วก็ฝอยทองผลไม้รวมแล้วก็ลูกเกดค่ะกล่องละ20ทั้งนั้นเลยค่ะพี่
โอ้มาทุกวันใช่ไหมมาทุกวันป่ะฮะจะมาทุกวันใช่ไหม
อยากมาทุกวันค่ะพี่เพิ่งมาวันนี้
อ๋อวันแรก
ฝากด้วยนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนะ อันนี้ใส่ทอดเลย
นี่เพื่อน <coughs> เค้กวัยรุ่นเค้กโบราณหลายชื่อ ใช้ผลไม้สดนะตอนนี้ใช้เชอร์รี่ใส่เลยเนี่ย เชอร์รี่สดๆเลย ทองก็มาจ้ะ นี่ มีให้หยอดไข่แมงดาด้วยเป็นไง มีหลากหลายมากเลยนะ10 แถม 2เพื่อน กะเพรา20เพื่อน กะเพราพาเพลินนะ ขายดีสุดร้านนี้20 บาท มีทั้งกะเพราหมูกะเพราคลุกเพื่อน ข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียน โอ้20 บาทเพื่อน ข้าวเหนียวทุเรียน20
20 บาทเลยจ้า20 20เลยครับ
นี่เพื่อนกะหรี่พับ แอบขโมยถ่ายหน่อย สวัสดีค่ะ ไปอยู่ข้างล่างคนไม่ค่อยเห็นเนี่ยมุมเนี้ย
เหลือทอดเตาเดียวก่อน
อันนี้เท่าไหร่ชิ้นละ10 บาทใช่ไหมครับ นี่ตัก
สายเปลี่ยนกล่อง ครึ่งวันเนี่ย เที่ยงไม่
ข้าวผัดปูเพื่อน
ประหยัดนะเนี่ย
ข้าวผัดปูข้าวผัดปู ข้าวผัดปูข้าวผัดปู ร้านนี้ขายดีมากเพื่อน นี่ชิมแล้วเหนียวหนึบหนับ
รับกล่องใหญ่ไหมหรือกล่องเล็กเลือกได้เลยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
กล่องเล็กหนึ่งกล่อง เอามันเยอะๆใช่ไหม เอาหนังกรอบ เอาชิ้นนี้ดีกว่านี่เยอะๆหน่อย อันนั้นจะเยอะกว่านี้
100 บาท
ขอบคุณมากนะครับ มี100 บาทกับ200 บาทครับ กิโลหนึ่ง350 บาท ครับเอา
เพื่อนเนี่ยโอ้โหนี่อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหไม่เคยเห็น เค้กกระปุก นี่เพื่อน20 บาทเพื่อนดูเลย
บาทค่ะ
หน้า ขอบหน้าสูงมากเลย เห็นไหมเพื่อน โอ้โห ขออนุญาตจับหน่อยนะ นี่เพื่อน ร้านเค้กน่ารักนะเป็นตัวใหม่มานะเค้กหน้าเค้กกระปุกเพื่อน
ใหม่มาน่ารักตะมุตะมิ
โอ้
ดูก่อนได้ค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
กระปุก20ด้วยนะคะน่ารักน่ารักขายคล่องๆค่ะราคาดีนะคะ
จะใช้คำว่าอะไรดีบอกจะบอกว่าหน้าหนามากพูดไม่ได้มันไม่เพราะ หน้าสูงมากเลยใช้คำว่าอะไรนะ หน้าเยอะมากเหรอ
ไม่รู้จะตั้งหน้าอะไรดีเลยอันนี้พี่เชา
เนี่ยดูความหนาของมันหนามากเลยนะ แต่เราหาคำสวยๆก่อนพยายามนึกอยู่เนี่ยใช้คำว่าอะไรวะ
จะใช้คำว่าอะไรดีล่ะพี่เชา
เนี่ยดูเลยความหนาของเนี่ย
ตัวนี้พี่ยายังไม่เห็นนะเพราะเมื่อกี้ว่าหน้าร้านมันเต็มหมดเลยมันเอาขึ้นไม่ได้ค่ะ
ยังไม่เห็นใช่ไหม เนี่ยตัวเนี้ยเห็นป่ะเนี่ย เค้กมีหน่อยเดียวที่เหลือเป็นหน้าทั้งนั้นเลย
แต่เดี๋ยวต้องเก็บมาให้พี่ยาชิม
ต้องให้ชิมใช่ใช่ใช่
ได้ เดี๋ยวพี่ยาไม่รู้ว่าเรามีเค้กหน้าใหม่มาเพราะเราขึ้นไม่ทันไงคะ ตอนพี่ยามาก็นึกไม่ออก
นึกไม่ออก เก็บไปกันไว้ก่อนกันก็เดี๋ยวคราวหน้ามาแกมาโหมดเองแหละ
ไม่ออกค่ะ ต้องเก็บไว้ให้ พี่ยาชิม
ความหนาของ layer ของหน้าเขาจะหนามากเลยเพื่อน
ใช่จะหนามากค่ะแล้วเนื้อเค้กก็จะหนามากเลยค่ะ เนื้อเค้ก
ยกมานี่คือรู้สึกว่าเลยว่ามีน้ำหนักเพื่อนเนี่ยยกมามีน้ำหนักนะ นี่เพื่อนขายดีด้วย ราคาซื้อแถวสูงปี๊ดเลย นี่เพื่อน
ไม่ทันแล้ว
จอท่าฉลอมเพื่อน
อีกถ้วยนึงแยกให้เนาะ
โลละ78 บาท ขายเป็นชิ้นขายเป็นเส้นเส้นละ15 บาทนะเพื่อน นะ นี่เนื้อปู นี่ ปุ๊บ นี่อะไรเอ่ย หมอคางดำ จ้อหมอคางดำเพื่อนได้ละ15 บาท รักโลกมากๆครับ นี่ อันนี้แบบรักโลกเลยเพื่อนจ้อหมอคางดำ ทำยังไงอะครับ ทำยังไงอะ
อันนี้ส่งให้โรงงาน
ไม่ใช่ครับ ใช้หมอคางดำเอามาทำยังไงถึงจะให้เป็นอย่างเงี้ย
ก็เอาไปทำเหมือนจ้อตัวอื่นเลยครับแค่เปลี่ยนเหมือนจ้อปูก็เปลี่ยนจากปูเป็นปลาหมอ
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆใส่เหรอ
อาจจะขูดเนื้อ
เอาขูดเนื้อเอาใช้ขูดเนื้อโอเค ใช้ขูดเนื้อเพื่อนขูดเนื้อแล้วหมอคางดำแล้วใส่ไปไม่เอาหนังเอาแต่เนื้ออย่างเดียวล้วนๆใช่ไหม เนี่ยเพื่อน
ใช่ใช่
ขูดเนื้อลงไปเพื่อน นี่รักโลกมากๆเลยเพื่อน
จะเทใส่ค่อย
จ้อหมอคางดำของแปลก
บอกว่าเทไป2 ขวดแล้ว
นี่นะ จ้อหมอคางดำ15 บาท รักโลก40 บาทเพื่อน ตอนนี้นึ่งใหม่ๆหอมมาก นุ่มนุ่มเป็นฟองน้ำเลยเพื่อน ทำมาตรงนี้เลยนะหั่นตรงนี้ตัดตรงนี้ใส่กล่องขายตรงนี้ สวัสดีครับ เขา ปั่นตรงนี้เลยนะเนี่ย ทำมาตรงนี้เลยเนี่ย เพื่อน นี่ ตีแป้งกันตรงนี้เลยนะเพื่อน ทำกันสดๆใหม่ๆเลยนะเห็นเลย
ทำใหม่ๆกันเลยจ้า3 กล่อง 100เลยค่ะ ไปเลือกไปดูก่อนได้นะคะ
ร้อยเขาคลายเย็นก่อนค่ะได้กรอบ
เพื่อน
หนังยางติดไปนะคะ
หนังไก่ทอดแปะกระทะเพื่อน ขายดีมาก <laughs> ลูกค้า
แต่ช่วยหน่อยได้ป่ะ
เท่าไหร่ดีคะ
นี่50 บาทได้ป่ะ
ได้ค่ะ100ก็ได้ค่ะ
<laughs>
เดินไปกินเล่นไม่หมดกินไม่หมด เดินกินเล่น
แค่จะคู่กันอร่อย ลูกค้าไม่ว่าหรอกถ้าแถม ใส่ถุงไหมคะ
นี่50 บาทเพื่อน เขาเดี๋ยวเดินกินในตลาดเลย
ไม่กลัวลูกค้าว่าเวลาแถมลูกค้า
อ๋อ
เขากินไม่หมดนะ
เค้กโบราณจะหมดเพื่อน กล่องเบลเลอร์เบลล่า35 บาท ขนมธรรมดาก็ยิงพวกนี้ก็20 20นะ ลูกค้าเขาเนี่ยดู โอ้เป็นไงล่ะ